ป้าเข้าสวนมานะคะ มาสังเกตเห็นว่าต้นพริกนี่ก็โตพอได้รับประทานแล้วเนาะ สวยด้วย ถ้าเราดูแลดีๆกว่านี้ เขาก็คงมีผลผลิตให้เราเยอะกว่านี้เนาะแต่ทำยังไงถึงจะดูแลแบบคุ้มๆอ่ะป้าก็นึกได้ว่าเห็นมะละกอต้นนี้นะคะ เขาก็เจริญเติบโตได้เนาะข้างๆกัน ปลูกตรงในล้อรถเหมือนกันค่ะ ตอนแรกเหมือนก็จะไม่รอดเนาะแต่ตอนนี้รู้สึกว่าเขาจะสมบูรณ์แล้วก็สวยงามด้วยค่ะ ทีนี้ป้าก็เลยมีแนวคิดว่าจะเอามะละกอนี่แหละค่ะมาปลูกเป็นคู่กัน แต่ก็ปลูกให้อยู่กับพริกเพื่อที่จะได้ดูแลพริกไปด้วยดูแลมะละกอไปด้วย ทีนี้ตรงกระเตงเราตรงนี้ เราก็ไว้นั่งพักนะคะ แล้วเราก็จะเห็นมะละกอคู่กันเลยเนี่ยจินตนาการเนาะล้ำจินตนาการในความสุขของเรา เราก็มีแผนในใจของเรานี่แหละนะว่าเราจะทำอะไรให้เรารู้สึกว่ามีอยู่มีกินมีความสุขดูแล้วคุ้มแล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะคะ ก่อนอื่นเลยป้าก็จะดูแลพริกก่อน หาหลักมาปักให้เขาตรงๆก่อนเนาะนี่ปักอย่างนี้ ดามต้นเข้าไปก่อนนะคะผลักเข้าไปก่อน เสร็จแล้วเราก็ขุดดินเลยค่ะ ขุดเพื่อที่จะปลูกมะละกอเนี่ยค่ะเตรียมดินก่อน ตักออกมาก่อนเลย ตักห่างๆจากต้นพริกสักหน่อยนะคะ เพราะว่ารากเขาจะกระทบกระเทือนตักอย่างนี้ จ้า ค่ะพี่ นี่ตัก พี่สาวเอาของมาให้ตักแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเห็นไหมได้หลุมแล้วได้หลุมพอเหมาะแล้วเราก็เริ่มเลยค่ะปลูกมะละกอถอดออกค่ะถอดออกนี่วางไปค่ะ ถ้าเราอยากให้เอียงโน้มมาทางนี้เราก็ตะแคงหน่อยเนาะตะแคงแบบนี้ เพราะว่าต้นนู้นตอนที่ป้าปลูกป้าก็จะตะแคงเหมือนกันค่ะเขาก็จะได้โน้มเอียงเข้ามาตรงนี้จะได้ก่อนที่เราจะเข้าไปนั่งตรงกระเต็งเราจะได้เขาจะได้เป็นซุ้มให้เรานะคะ เสร็จแล้วก็นี่รอบๆเหมือนกันเขี่ยลงไปเลยค่ะดินรอบๆนี่นะคะเขี่ยไปกบไปเป็นที่เรียบร้อย เสร็จแล้วป้าก็จะไปเอาดินที่ป้าทำเป็นปุ๋ยหมักวางไว้ในสวนตอนหลายประมาณเกือบ2 เดือนแล้วนะคะก็คือมีใบไม้ด้วยนะคะเรามีกระสอบเหลือๆเราก็มาเอาใบไม้แบบเนี้ยค่ะที่กวาดกองไว้แห้งๆเนี่ยค่ะมาใส่กระสอบแล้วก็ใส่ขี้วัววางไว้เลยค่ะเดี๋ยวเขาจะเป็นยังไงเดี๋ยวป้าทำให้ดู นี่ไงคะ ย่อยสลายเลย ย่อยสลายแล้วค่ะ ทีนี้ป้าก็จะเอาถุงกระปุกไปแล้วหนึ่ง นี่แหละค่ะ ประกบ ทำง่ายๆเลยค่ะ ไม่ต้องยาก ไม่ต้องไปซื้อดิน เราทำดินเอง ปลูกเอง คิดเอง ทำทีละอย่าง วันละอย่างก็ได้ เราชอบทานอะไรเราก็ปลูกนะคะ เพราะว่าพอเราหมักได้สักระยะหนึ่งแล้วเขาก็จะย่อยสลายกลายเป็นดินแล้วเนาะ เห็นไหมคะ ทำง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ใบไม้ก็จะย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยนะคะ ได้ทั้งดูแลทั้งพริก โอ้ยหักแล้วจ้า ไม่เป็นไรเนาะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาจะแตกมาใหม่ เสร็จแล้วค่ะ เพียงแค่นี้ ปลูกต้นมะละกอใกล้ๆกับพริก เราก็จะได้ดูแลทั้งพริกทั้งมะละกอนำน้ำมาแล้วด้วย รดไปเลยจ้า อนุบาลมะละกอไว้จากบ้าน นึกอยากปลูกเมื่อไหร่เราก็ปลูกนะคะ รดไปเลยจ้า ได้ทั้งพริกได้ทั้งมะละกอทั้งสองอย่างเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยในการดูแลทั้งพริกและมะละกอนะคะ ง่ายๆแบบนี้เลยนะ ไปทดลองทำดูป้าว่ามีความสุขดีค่ะ